สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับ วันนี้ผมมา พาคุณผู้ชมไปดูวิถีบ้านๆของเรานะครับ ในบรรยากาศที่หนาวๆอย่างนี้ครับ ตามผมไปดูกันแล้วกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตามไปเลยครับ นี่ครับข้าวสีมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ นะฮะตากตามถนนอย่างนี้นะฮะ ดู นี่ก็เป็นการตากข้าวนะฮะ ทำทุกอย่าง เดิมทีจะอยู่ที่ลาน ในทุ่งนาแต่ทุกวันนี้มาอยู่บนถนน นะฮะ
ไปไหน ไปไหน ตรงไหนวะนู่นนู่น
บายากาบายากามไปเนาะ
เสีย เออพี่ เนื้อคือ เนื้อ เอ้ยผือมลออันผือที่นึกยื้อเลยลีกบวยเลิงเก็บเกลคุยนานาไหนดึงบุญ วันที่หนึ่งบุญเกิดเซนเกิดลานแม่บุญตะมื่นโยลก็ไม่แอ้ทีละ
เนี่ยเจ๊นะก็คือรถรถเจ๊นะคุณใส่อะไรเจ๊รถตำรวจได้มวยอมเดือดคือ ทางไปเอาไปตีหมอ
คุณผู้ชมนะครับ นี้วันนี้มา โอ้ผิงไฟ
เมื่อตัวทำไมรู้
บ้านเกี่ยวที่ไหน
ทายมางอยเดือดเจ๊เนี่ย งง
เย็นแองไง คงมัน
สเกาะสเกาะ หน้าหนาว นี่เขาเรียกว่าสเกาะหน้าหนาว สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้มาผิงไฟเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้อสเกาะนะฮะผิงไฟกันนะครับ
ก็
สเกาะ สเกาะเด้อสเกาะ
เตา
เออนี่มาผิงไฟด้วยกัน
เนื้อหมอมพื้นรูปจริงนะไปหมอม
ก็ต้องไปเสาสัก
ได้ได้ละค่ะได้ก็มาโทรจีกับบื้อแนงไอ้จอนปลายบื้อจีก็
อย่าไปโทรโมนไปค่าเรื่องค่าเรา อย่าไปเชื่อเด็ดมาพระป้าเพิ่งไงกันไปจีพม่านำให้จีสองเท
เนื้อถ่ายรูปหน้าปลาสู
กุยโมงกุยโมงแหงอู้
เพื่อโต เนื้อจะถ่ายรูปเกินเหรอ
ไปกุยโมงกุยโมงเนาะ
กุยโมง
แล้วของเกินไปกุยมองนะไป
กุยโมง
กุยมองกุยโคพังกอง
คนโมงครับกุยบ้า
กุยกุยเขมรนกนมาน้อยนะนะไปนกนมา นกนอยไอเตียแสงเดือมา น้อยนะนกเตี้ยให้นะไปเออนะไปไอ้บุญมองก็ไม่หักมองก็เล่ามีมานะไปนสระนะก็เล่ามานะไปเนื้อบิบุญมองไอ้โตไปกูดุงไอ้ไกลไอ้ห่า
เกือบล่า
เออ
เกือบล่าเนี้ยเงือบเอ๊ะแต่บุญขโมย
เออ ไอ้ไปตาคุยสุนานดิ้งแล้วมองมานาไปน้อยนะนกเตี้ยห่านะไปเออนะก็ไม่มาเนื้อปีดิ้งวงนะไป โอ้ยไอ้บิโฟคือไอ้บอก ได้เลือกงานเพาะนไปมันมีบัตรโลมีแต่ตะโลเนาะนไปทางกุยสุตกูเพซอยใจตายสมพระนไปโมจรำบายนไป ใหญ่มือ
ดูพูดดูที่นไปดูกูได้ พูดคาดีตัวเนื้ออันนี้ตัวโจ้คือ ตัวหมอมมือก็จะมาจะพูดว่ามันโคตรซับไปเออมันยาวไปที่เราเกมที่กันนอนลงเรือ
นไปอะคือจีคุยก็ไปคุยมองเขมร ไอ้สบายเคยกระบือเขมรสดนะนไปลูกในเราประมาณสี่สิบแล้ว ไปรัวโอ้ย รึกยะนอกไปตอย ตอยโดบตอยปลาใส่ โดบกระป๋องเบียร์ใส่ใส่ถุงยาง น้อยนะโนนมาเขาไม่เอา น้อยนะโนไปเตี้ยเฮ้ยโนนไป แต่แน่ก็ไปยะทอตอย
นี่คือวิธีบ้านๆเด้อเนี่ย
ยะทอตอยขยะก็บึนมองเออไม้มองน้อยนะโนโนไปเตี้ยไกลโนแล้วโนกลัวดุง ก็เราวิมาไปโนสระนาก็เรามานั่น จิกกันแหะซีรุยฮะผือ เออตอยขยะตอยขยะลำโคก็ตอยขยะลำบุญดาเลยแล้วก็บนเราถกบนขยะดาเนาะ โมดบโมดบกระป๋องเบียร์กระป๋องมาไป
บอลยงมาต่อขยะต้องไปเปิดมองมองเหรอ
มองมองโนเราไปมองดิ้งไม่มองดิ้งเรามองเออก็บอก เออโนเราไปมองนักกวนจะบอยตอยขยะว่าบิแมนเออมอง เท่าไปกันไปมองไอ้ตัวนอนดังกันเลย ก็เตี้ยรถทุกกัน คือสกอเออเจ้าคือยามทุก อ
เอออู้เห
เออเสือวันนะของบิดิงสันได ของบิดิงบ่
ที่ไอ้สามอำกรทำไมเนาะบางยาวเนาะ
เนื้อเตี้ยสังอำกรนาเตี้ยสังอำกรนานาบ่ไอ้เอาบืนเตี้ยพืชไก่ ใส่กระจาลังไก่กระจาก็เกิดเตาก็เกิดไอ้สังอำ
เอ๊ะเตี้ยกระดบดุงดะเตี้ยกระดบล่ะแล้วก็มังใส่กระจ้า
ดะดะเตี้ยกระดบแอมนอใส่ก็บืนเนาะ
เออ
แอตังตรงคือจีใส่ก็บืน
อืมน่าดิ้งไปดิ้งวอ
เออตัง
แอมบล็อกแอมน้อยดะไอ้ซอกทีที
เออพี่เขาเขาแน่ก็ถึงมาแน่พื้นตบแล้ว
อืม
เอ้ยไปกรอ เอ็ดคือเอ็ดคือตัวบอมจะกลัวแน่ยุ่งยากคือคือทุนว่าว แต่แต่จีหลังก้อนยามเริ่มไม่จะบืนออนแอกออนตอกบอมโอ้ยกรอชัวชัวดิ่งชัวมาสันใจไปบืนได้ไงแต่ไปคือสันใจไอ้วอไป ด่าหนูอีกแล้วกูไม่ได้ด่ามึงนะ
ยอมเธอแล้วก็จ้า
ฮ่าฮ่าจะนับ
จ้า
ฮ่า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 
ภาษากล้วยเทา คนแก่เด้อเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
พ่อเราลงไป
ภาษาคนแก่กินข้าวเสร็จก็มาจุ่มกัน
อ่า อ่าไป โมบ้า
เอ๊ะเสียงถนน
แล้วก็เพราะก็คือจึงเงินได้ไม่โทษทายจีนนี่อ๋อแอบทายเจ้าว่าคือนังแอร์บางปลาใส่กันเนาะ
นี่ จ้าแล้วเด้อจ้าแล้ว
มองมาไง
เออมองก็ได้ละจีละมองก็ก็มองจีละมองเออ
เออ อะไรช่างอร่อยเลย ผิงไฟกินหมากกินพลู
เรื่องความสุขนะ
ราคาข้าวก็ตกต่ำ
ตกตามช่างมันนะ
นะ
จะไปสนใจอะไรเขา
ดีใจไหมราคาข้าวใหญ่
เออ
ข้าว ข้าวข้าวเปลือกถูกแต่ข้าวสารแพง
อ่า ข้าวเปลือกถูกแต่ข้าวสารแพง
อ่า
อ่า
โลละสามสิบแล้ว
เอาล่ะ
อืม
แล้วยายเลี้ยงลูกมากี่คนเนี่ยเคยเห็น
อ๋อเรื่องลูกว่าหกคง
อ๋อสิบหกคนแล้ว
จ้ะ
โอ้ ยายสวยเลี้ยงยายเลี้ยงลูกมาสิบหกคน แล้วยายทำไมผมขาวล่ะ
ขาวแล้วมันคลอดมาจากขาวคลอดแบบไหนก็ขาวแบบนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ ปกติเขาจะมีผิวขาวอันนี้ผมขาว
ผมขาวแต่คือ
กินหมากนะฮะ อืม
กินหมากราคาหมากก็แพงลูกละห้าบาท
เออหมากก็แพงลูกละห้าบาทกินมากี่ปีแล้ว
เอากินมาไม่รู้ว่ากี่ปีเดี๋ยวนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วกินตั้งแต่อายุยี่สิบปี
ตอนนี้เจ็ดสิบสี่ปี
เจ็ดสิบสี่ปีแต่กินหมากตั้ง
ไม่ใช่งวดนี้บ่
ฮะ
งวดนี้บ่จะออกเจ็ด
ไม่รู้
เออยายบอกว่าเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสี่
อืม
เจ็ดสิบสี่แล้ว
อืม นี่ครับ บ้านๆนะครับของชนบท สโรมาให้ ยายอยู่บ้านไหน
อ่ะก็อยู่บ้านทุ่งโกนั่นแหละเนาะจะถามทำไมบ้านน่ะ
เออ
อืม
ยายมีฟันกี่ซี่
มียี่สิบห้าซี่ค่ะ
ยี่สิบห้าซี่
อืม
แล้วยายจาอะไรล่ะ
จาอะไร
จาอะไร
จามเรา
จำเรา
อืม
จำเรา
จามเราแล้วก็เสียดเยื่อ
จำเราเลยเกษตรเหยื่อเออ
อืมแล้ว แล้วก็จุดตะเนาะ
จุตนอ
อืม มีปัญหาบ่
คุณผู้ชมนะครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับชาวทุ่งเรานะครับก็อย่างนี้นะครับกินข้าวกินปลาเสร็จนะครับก็มานั่งผิงไฟกันตามภาษาพวกเรานะฮะ เป็นมานานแล้วที่บ้านเรา จุงกะสวัสดีครับ